เจ้าหน้าที่จับแรงงานชาวเมียนมา 3 คนลักลอบข้ามแม่น้ำเมยมาฝั่งไทยในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับทำให้ยังมีความเสี่ยงเพราะว่าประเทศเมียนมายังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มต่อเนื่องครับ ทหารกองร้อยทหารราบที่ 431 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 จับแรงงานชาวเมียนมา 3 คนบริเวณป่าริมแม่น้ำเมยหมู่ที่ 7 ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับหลังจากที่ทั้ง 3 คนลักลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาฝั่งไทยก่อนที่จะส่งตัวให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดีและตรวจหาโควิด -19 และผลักดันกลับประเทศนะครับแต่จากการสอบสวนก็ให้การว่าที่ลักลอบเข้าประเทศไทยเพราะต้องการหางานทำและระหว่างทหารลาดตระเวนริมฝั่งแม่น้ำเมยที่บ้านห้วยม่วงหมู่ที่ 6 ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดก็พบกับรถยนต์กระบะทะเบียนกรุงเทพมหานครขับมาบนถนนภายในไร่นะครับเมื่อคนขับรถเห็นเจ้าหน้าที่จึงทิ้งรถและหลบหนีข้ามไปที่ฝั่งประเทศเมียนมา จากการตรวจสอบภายในรถไม่พบเอกสารหลักฐานใดๆจึงได้ประสานตำรวจภูธรแม่สอดร่วมกันตรวจยึดรถเอาไว้เพื่อตรวจสอบ ขณะที่ทางการเมียนมารายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายนเพิ่มอีก 1,509 คนครับทำให้ยอดสะสมอยู่ที่ 89,486 คน เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 31 คน รวมผู้เสียชีวิตในเมียนมา 1,918 คนครับ